ผมหวั่นไหวกับเขาอยู่แล้วผมปลื้มเขาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วผมปลื้มเขาอยู่แล้วครับพี่พลอยคือ ผมปลื้มเขาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆคนหนึ่ง
จริงๆถามจริงตอนนี้อยากมีแฟนไหมคะ
โอ้โหอยากมีแล้วครับคุกเข่าซะขนาดนั้น ประเด็นก็ เพลงใหม่ออกแล้วครับวันนี้รู้จักกู featuring น้องสรันครับ
อ่า
ติดตามด้วย
อ่ะ
เอาเรื่องล่าสุดที่ฮอตของเราตอนนี้กับพลอย
อ่ะกับพลอยอ่ะกับพี่พลอยกับพี่พลอยอะไรยังไงคะ
พี่พลอยครับ
เฌอมาลย์ยังไงคะ
เคลียร์ชัดๆตรงนี้เลย
เคลียร์ว่าอะไรครับ
สรุปความสัมพันธ์อะไรยังไงหลายคนจับตาว่าเอ๊ะคู่เรานี่ซุ่มคบกันอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้
จริงๆแล้วเรารู้จักกันนานมากครับจริงๆซีเลยแต่ว่าไม่ปกติคนที่ซีผมจะ ไม่ค่อยได้ลง story ลง Instagram อะไรเท่าไหร่ยังซี้กันมากแล้วก็ รู้จักกันนานแล้วแล้วช่วงนี้ก็เหมือนได้เจอบ่อยแล้วก็พี่พกด้วย
อ่า
เหมือนกับศาลาคนโสดอะไรประมาณนี้ ก็ได้เจอกันบ่อยๆครับ
อ่า
ไม่ได้มีอะไร
ยืนยันสถานะก็คือเป็นพี่น้องกัน
ครับผม
พอเห็นข่าวออกมาว่าเราจับคู่จริงๆได้มีโอกาสคุยกับพี่พลอยไหมคะว่าเอ้ยเราโดนจับคู่กันแล้วนะอะไรอย่างงี้
ก็คุยครับก็ น่ารักดีก็แล้วก็ พี่พกด้วย
อ่า
ก็เป็นอะไรที่แบบเข้าใจ situation อยู่ด้วยกันบ่อยเจอกันบ่อย
อ่า
ก็พี่พกก็บอกเลยว่าจริงๆก็เป็นผมเองกับเขา
แต่หลังๆเขาก็สังเกตว่าแบบตัวติดกับพลอยมาก
ใช่ครับไปไหนมาไหนด้วยกัน
ใช่ครับ จริงๆแล้วเพื่อนกลุ่มพี่พลอยเนี่ยกับผมเนี่ยคือกลุ่มเดียวกันเลยแต่ว่าช่วงนี้ก็เหมือนเขาก็ได้ออกมา
อ่า
hang out บ่อยขึ้นผมก็ได้มา hang out บ่อยขึ้นก็เลยเหมือนกับได้ hang แล้วก็เจอกันบ่อยๆ
เรียกว่าต่างคนต่างโสดก็เลยได้มาเที่ยวเยอะกันด้วยกันมากขึ้น
มากกว่าเมื่อก่อน อะไรประมาณนั้นครับ
แต่ว่าโอกาสพัฒนาก็คือ
เป็นศูนย์ไหมคะหรือยังไง
ยัง เป็นศูนย์ไหมคะหรือว่ายังไง
หรือว่ามีลุ้นอยู่
อันนี้ ไม่ได้คิดไว้เลยครับ
อ่าพอโดนจับตาแบบเนี้ยมันทำให้เราแบบเอ้ยระมัดระวังไหมหรือว่าก็ใช้ชีวิตปกติไปอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่า
เหมือนปกติเลยครับ
ไม่ได้กังวลอะไรเลย
ไม่นะครับ
แล้วพลอยว่าไงบ้างคะกับเรื่องนี้พอได้คุยกันได้
เขาก็จริงๆเขาก็กลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวผมจะ กระทบอะไรผมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็ concern เรื่องนั้น
ก็ไม่คุยกันบ่อยไหมครับตั้งแต่พอตกเป็นข่าวมากขึ้นเลย
บ่อยนะครับจริงๆเจอกันบ่อยเลยช่วงนี้
อืม
ครับผม
แล้วคุยส่วนใหญ่ก็แบบคุยกันเรื่องข่าวไหมครับว่าตอนนี้ถูกจับตามองนะอะไรอย่างนี้ด้วยอะ
คุยนะครับก็ <laughs> สงสารมาลีสุด
อ่า สงสารมาลี
สงสารมาลีสุดไม่ได้เกี่ยวเลย
อ่า
อันนี้แซวเล่นครับแซวแล้วก็ที่คุยกับเพื่อนๆกัน
ก็เหมือนโดนจับเป็นคู่ๆไปเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ใช่แต่ก็เข้าใจว่ามันก็เหมือนมาเจอกันพี่พกก็โสดผมก็โสดอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจ
แสดงว่ากับพี่พลอยนี่ไม่มีโอกาสหวั่นไหวใช่ไหม
ผมหวั่นไหวกับเขาอยู่แล้ว
อ่า
คือผมปลื้มเขาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วผมปลื้มเขาอยู่แล้วครับ
แต่เขาหวั่นไหวกับเราหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่รู้ไม่กล้าคิด
ตอนนี้สถานะหัวใจสเปคของเราอย่างพี่พลอยพอจะเข้าค่ะ
จริงๆสเปค อ่า
พี่พลอยคือ ผมปลื้มเขาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆคนหนึ่ง
อื
แล้วจริงๆตอนนี้หัวใจเรายังโสดอยู่ปะยังโสดอยู่ใช่ไหม 100%
โสดครับโสดครับโสดครับ
มีคนเข้ามาบ้างไหมคะโต้ง
จริงๆก็ พยายามคุยพยายามศึกษานะครับแล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นก็อยากที่จะแบบ มีเวลาให้กับศึกษาเป็นเพื่อนกันดูแลกันเข้าใจกัน สตาร์ทด้วยความว่าเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ ก็ดี
แต่ยังไม่มีใครที่พิเศษถึงขั้นจะขยับขึ้นมาเป็นแบบ girlfriend อะไร
อันนี้ก็ต้องศึกษาไปเรื่อย
มีเข้ามาเยอะ
ตอนนี้
ๆไม่ได้
ไหมครับ
มีศึกษาตอนนี้มีศึกษาอยู่ใช่ไหมหรือว่ายังไง
รีบอะไร ก็ศึกษามาตลอดนะครับ <laughs> จริงๆเราไม่ได้รีบครับศึกษานี่หมายถึงว่าเป็นเพื่อนกัน
อ่า
รู้จักนิสัยใจคอกันเราไม่มีอะไรว่าเฮ้ยจีบต้องเป็นแฟนนะฉันจะจีบเธออะไรอย่างเงี้ยมันเรารู้สึกว่ามันก็เป็นความคิดไอเดียที่ ไอเดียใหม่ในชีวิตผมกับการ มองเรื่องความรักก็ดีไปอีกแบบ
แสดงว่า ความรักครั้งใหม่ของโต้งก็น่าจะเป็นในรูปแบบของการเป็นเพื่อนกันรู้จักกันมาก่อนแบบนี้ดีกว่า
ผมว่า ก็ดีน่ารักดีแฟร์ดี
อันนี้ต้องพิจารณาเยอะมากขึ้นไหมครับกับความรักครั้งใหม่ครับ
ผมว่าผู้หญิงก็ต้องพิจารณามากกันในตัวผมมากขึ้นนะฮะตัวผมน่าจะไม่ต้องพิจารณามาก
คือฝั่ง
ฝั่งเขา
แสดงว่าเราก็แอบกลัวว่าเอ้ยกลัวข่าวคืออะไรที่ออกมานี่อาจจะทำให้ผู้หญิงแบบ ยังไงกับเราหรือเปล่าอะไร
กลัวเราไม่มั่นใจในตัวเรา
ผมยังกลัวตัวเองเลยฮะ
เออ
เพราะฉะนั้นเขาน่าจะกลัวผมแซวเล่นครับแซวเล่น
แต่เรียกว่าคือถ้ามีความรักครั้งใหม่ก็คือไม่รีบแล้วใช่ไหมคะไม่รีบ
ไม่ได้รีบครับไม่ได้รีบ
อ่า
จริงๆถามจริงตอนนี้อยากมีแฟนไหมคะ
อ่า
โอ้โหอยากมีแล้วครับคุกเข่าซะขนาดนั้น
อ่า
จริงๆผมอยากมีความรักอยากมีครอบครัวอยู่แล้วครับ
อ่
อ๋อ
จริงๆก็เป็นอะไรที่เราเชื่อมั่นตรงนั้นอยู่แล้วเราเชื่อในความรักที่ดีเสมอ
า
แต่มันจะยากขึ้นไหมคะกับการเริ่มต้นใหม่
ยากยากอยู่แล้วครับยากอยู่แล้วการที่คนคนหนึ่งจะเจอคนที่แบบโอ้โห ไม่ง่ายเลยไม่ง่าย
แล้วจริงผู้หญิงคนนั้นต้องเป็นยังไงเอ่ยถึงจะแบบว่าเอ้ยคนนี้แหละ
ผมว่าถ้าเป็นเพื่อนกันได้แล้ว มันรักด้วยความเป็นเพื่อนกันเข้าใจกัน ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งลึกทุกอย่างผมว่าพอเป็นเพื่อนกันได้ ทุกอย่างมันเป็นมิตรภาพที่ไม่ได้ expect ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องอะไรอะไรผมว่า มันน่าจะเป็นอะไรที่เริ่มต้นพื้นฐานความรักที่ดี น่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ช่วงนี้ไป hang out กับเพื่อนๆบ่อยๆเพื่อนมีแนะนำสาวๆให้เราแบบทำการศึกษาหรือรู้จักเขาไหมครับพี่
ไม่ค่อยครับผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องการแนะนำกันสักเท่าไหร่
เออ
เพราะว่าของพวกนี้มันแบบ chemical หรือ timing โอกาส destiny
ครับ
มันน่าจะมาเอง
อ๋อ
มันน่าจะมาเอง เลยไม่ค่อยให้ใครแนะนำหรือแนะนำให้ใครหลังๆก็มีให้โต้งแนะนำสาวให้หน่อยผมแบบ no ไม่เอา
อ๋อ ผมไม่เอา
ไม่แนะนำให้เจอกันเองดีกว่าผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบ
อืม
ให้แบบ พลังงานโคจรมาเจอกัน
อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
ไป
มี
เห็นว่าไปเล่น
ร้องเพลง
โดนลูบเป้าไปแล้วโดนลูบเป้า
คอนเสิร์ตแล้วโดนเป้า
โดนหลายคนเป็นห่วงว่าไอ้มันเป็นการคุกคาม
อ๋อ ครับ
ศิลปินหรือเปล่า
sexual harassment ไหมอะไรแบบนี้
จริงๆผมมันไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าถ้าผมลูบกลับเขาก็ต้องไม่ว่าผมด้วย
แล้วมันยังไงครับสถานการณ์ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราหรือว่าเราไม่ได้ตกใจอะไรเลย
เหตุการณ์ในวันนั้นมันยังไง
ก็ตกใจครับตกใจก็แซวเข้าไปในคอนเสิร์ตแล้วผม คุณอย่าทำเงี้ยผมนะ คุณอย่าลืมว่าตอนนี้ผมโสดนะครับ
อ่า
อ่า
ผ มไม่ใช่คนก่อนแล้วนะ
อ่
อ่า
ผมก็แซวในคอนเสิร์ตก็ตลกตลกครับจริงๆเราอยู่ในคอนเสิร์ตเราอยู่ในเราเจอคนที่ดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้มาตลอดแต่ก็ผมก็เลยบอกว่าถ้าผมทำกลับคุณต้องห้ามว่ากัน
า
แต่จริงๆแต่จริงๆเราก็อยาก
แซวเลย แซวเลยแซวเลย จริงๆมันเจอมาตลอดครับในคอนเสิร์ตเจออย่างนี้มาตลอดเป็นเรื่องที่ปกติแต่ว่าไอจับอย่างนั้นไม่ได้ปกติแต่จะเจออะไรที่แบบดึงแขนแม้กระทั่งหาเรื่องมีเรื่อง
เออกำลังจะถามว่าแบบ
มันอะไรที่ก็ต้องระมัดระวังจริงๆก็ มันก็อันตรายครับอันตรายหลายๆอย่าง
แล้วเรา แล้วพอผู้หญิงเป็นคนทำอะค่ะเรารู้สึกไงบ้างเราฐานะที่เป็นผู้ชาย
ต้องตักเตือนไหมหรือว่าอะไร
ผมรู้สึกว่าเพื่อนเขาทำมาเที่ยวด้วยกันอะเพื่อนต้องดูแลกันละกัน
อ่า
เพื่อนต้องดูแลกันเพราะว่าคนเมาก็คือคนเมา
อ่า
มาเที่ยวกันต้องดูแลคนข้างๆกันให้ดี
อ่า อย่างสิ่งที่บางคนแฟนๆอาจจะเป็นห่วงโต้งในมุมนี้อะไรเงี้ยอยากฝากบอกอะไรเขาไหมเวลาเขามองมาแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นห่วงเราในฐานะ
ครับ ครับ
เออ
ศิลปินเนาะเรื่องความปลอดภัยด้วยเรื่อง
อืมเราก็เป็น entertainer ด้วย
จริงๆก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณเพราะจริงๆก็
หลายๆอย่าง
สมมุติถ้าเปลี่ยนจากมือเป็นใช่เป็นแบบเป็นอาวุธหรือเป็นอะไรมันอันตรายจริงๆ
เป็นของแข็ง
อ๋อ
เพราะก็จริงๆก็ต้องขอบคุณที่แฟนๆเป็นห่วงแล้วก็เหมือนเข้ามาปกป้องผม
อืม
ก็รู้สึก appreciate ครับมากๆก็ นั่นแหละฮะ ศิลปินเล่นคอนเสิร์ตในที่ ในคลับอะไรเงี้ยก็ต้องระวังให้มากขึ้น
แต่หลายคนรู้สึกว่าเอ้ยเราก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ค่อนข้างดีอะไรเงี้ยบางทีที่เจอเรื่องแบบนี้อย่างเงี้ยเออ
คุมอารมณ์ตัวเองได้ด้วย
ผมก็ เล่นมุกแบบ bad joke ของผมไป
อ่า
ก็แซวกลับแบบตลกร้ายของผม
อ่า
ก็หวังว่าเขาจะไม่โกรธผม
อ่า
เอาเมื่อกี้พูดว่าแบบถ้าตับกลับอย่าว่าเลยนะอันเนี้ยพูดให้เอาใหม่เดี๋ยวมันจะออกมาดูไม่ดีเราพูดเล่นใช่ไหมคะเมื่อกี้
อ๋อใช่พูดเล่นครับ
ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยขอจับกลับเดี๋ยวเป็นงาน
อ่า
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณที่ปกป้อง
ท้าทาย
เออ
เพราะผมจะชอบเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมจะหน้าตายมากคนจะไม่ค่อยรู้ผม
อ่า
ไม่รู้ว่าพูดเล่นพูดจริง
เล่นมุก เท่าไหร่พี่ขันก็บอกว่าต้องจำไว้นะมุกตลกหน้าตายเนี่ยเอาให้เล่นกับคนที่หน้าตาตลก
อ่า อ่า
มึงเล่นมุกพวกนี้ไม่ได้
อ่า
มันจะดูจริงจัง
แต่มันชอบอะฮะ
อ่า
แล้วเรื่องสุขภาพเป็นไงบ้างครับพี่โต้ง
โอเค
ดีขึ้นครับ
ที่เกิดอุบัติเหตุ
อ๋อ
ดีขึ้นตอนนี้ก็
ที่
ดีขึ้นมากก็หลังจากเดินทางบ่อย on tour บ่อย แล้วก็ชอบเล่นกีฬาพวก extreme สเก็ตบอร์ดล่าสุดก็ไปสโนว์บอร์ดก็น่าจะสะสมแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากครับก็สงกรานต์ เมษาเดี๋ยวเจอกันได้ทั่วประเทศครับกลับมารับงานเต็มที่
แล้วมันเดินได้คล่องกับปกติไหมครับ
คุณหมอไม่ได้สั่งห้ามเหรอคะว่าต้องระมัดระวังยังไงเพราะว่ามันก็หนักเหมือนกัน
คุณหมอก็สั่งห้ามครับแต่ผมบอกว่าบ้านผมต้องผ่อน
นะ
คุณหมอก็เข้าใจ
สั่งห้ามคือห้ามโลดโผนหรือยังไงครับ
ห้ามเล่น
จริงๆเขา โอ้ห้ามแบบ มัน ตอนแรกคือเดินเดินไม่ได้เป็นอาทิตย์เลยครับเดินไม่ได้เลยจริงๆเขาก็ให้ห้ามแต่ว่านั่นแหละครับผมก็ใช้วิธีรู้สึกว่า ออกมาเดินให้มันร่างกายชินหาแบบ ผมก็รู้ว่าเอ๊ะ physical ผม
เหมือนกายภาพไปในตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ ร่างกายใครก็ต้องอาจจะต้องแอบหาวิธีเข้าใจร่างกายตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ย
เราไป recheck บ้างไหมครับช่วงนี้กับคุณหมอหรือว่า
ก็เดี๋ยวที่หน้ามีมานัดกายภาพครับนี่ก็ต้องใส่ที่ล็อกไว้ตลอดเวลา
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะครับสุขภาพที่รู้จักมา
100% ครับต้องบอกร้อยไว้ก่อนว่าเพราะว่าใช่ร่างกายเราจะได้เชื่อมั่นในตัวเรา
อันนี้เราบอกเอง อ๋อโอเค
อ๋อแต่สงกรานต์นี่คือไหวใช่ไหมคะงานที่จ้างไว้
ไหวครับแน่นอนเจอกันทั่วประเทศเลยครับ